สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้วันพฤหัสที่15เดือนมิถุนา มาส่งปุ๋ยให้ลุงเอื้อน ซึ่งปุ๋ยนี้เป็นปุ๋ยสูตร2นะ ปุ๋ยสูตร2อันนี้บำรุงลูก ปุ๋ยสูตร2นี้ คือการที่เราจะบำรุงลูกได้ก็ต่อเมื่อลูกที่ว่า เท่าไข่ไก่นะป้านะ
ย้อยว้าเลย
ฮะใหญ่กว่าแล้วคือเท่าไข่ไก่เท่ากับปองนม
ข้าวกระป๋องนุ่ม
นั่นแหละ
แต่ว่าถ้าวันนี้ว่ากระป๋องนุ่มแต่ว่าประมาณนี้นะ
คือช่วงนี้มันต้องการสร้างแป้งคือขยายเนื้อ
ขยายเนื้อบำรุงเนื้อบำรุงเนื้อ
บำรุงเนื้อคือในปุ๋ยสูตร2ของเรานี่มันจะมีโพแทสเซียมคลอไรด์
ใช่
มันจะไปเปลี่ยนแปลงรสชาติทำให้รสชาตินี่ หวานมันนะก็ปีนี้ลองใช้ดู
ทีนี้ลองใช้
อันนี้นะเพื่อนๆนะการที่ว่าเราจะใช้ปุ๋ยสูตร2บำรุงลูกก็ต้องใช้ลูกขนาดนี้แหละครับ คือว่ากระป๋องนมขึ้นไปนะครับ นี่ได้เดี๋ยวก็ได้ Kita nak pakai baju sup dua, nak bamrung wah tu dah. Wah tu kita kopi susu naik ke atas lah. Wah tu.
แยกกันว่าคุณมาวันนี้ไม่มาด้วย
คือ สำหรับการบำรุงลูกนะเราใส่แค่ต้นละ2กิโล
ใช่ บำรุงลูก
ครับ
2 กิโล
ใส่ต้นละ2กิโลนะป้านะ
จ้ะจ้ะ
โอเค
2 กิโลนี่
2กิโล
รอบนึงมันได้5 ต้น
2กิโล
ได้10 ต้น
10ต้นสองได้10ต้น
ต้นได้แล้วพอแล้ว
ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ถ้าว่าถูกใจก็ กดแชร์
โทรมาได้
แบ่งปันบอกเพื่อนๆสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์